Justice League รวมพลังเพื่อเรียกสติแบทแมน หลังจากที่แบทแมนเนี่ยทำร้ายคนที่เขาห่วงใยไปเยอะ เขาได้บินไปที่ดวงอาทิตย์เพื่อชาร์จพลังของ Superman เมื่อเขาชาร์จพลังเต็มที่แล้ว เขาก็บินกลับโลก แต่ตอนนั้นเองเขาก็โดนใครไม่รู้ซัดไปที่หน้ากระเด็นไปตกบนดวงจันทร์เลย และคนที่มาหยุดเขาไม่ให้บินกลับไปที่โลกก็คือ Justice League ที่มาเพื่อจะหยุดแบทแมนนั่นเอง ทางด้าน Superman เนี่ยเมื่อเขาได้ชุดสีดำที่อัลเฟรดทำให้ เขาก็ได้ใส่มันเพื่อป้องกันการโจมตีทันที พวกเขามาที่บาร์แห่งหนึ่งที่ที่นั่นเนี่ยมีเหตุทะเลาะกันอยู่ Superman ทำได้เพียงแค่หลบการทะเลาะวิวาทไม่ให้เขาเป็นอันตรายเท่านั้น และคนที่มาหยุดการทะเลาะกันในบาร์ก็คือ Zatanna เธอได้ใช้มนต์ของเธอทำให้คนที่ทะเลาะกันหยุด พวกเขาทั้งสองเนี่ยได้มาหาหญิงแก่คนหนึ่ง เธอคือ silverbanshee นั่นเอง silverbanshee เนี่ยก็โดนคำสาปของเข็มกลัดเล่นงานเหมือนกัน เธอก็ติดอยู่ในร่าง host ของเธอ เธอได้ขอให้ Zatanna ช่วยแก้คำสาปให้หน่อย ซึ่ง Zatanna ก็จัดให้ เธอได้แก้คำสาปของเข็มกลัดและปลดปล่อย silverbanshee ออกมา และเมื่อพวกเขาได้เข็มกลัดมาแล้ว พวกเขาก็ต้องหาแผนเพื่อทำให้แบทแมนกลับเป็นเหมือนเดิมให้ได้ ซึ่งตอนนี้แบทแมนกำลังโดน Justice League รุมอยู่ แต่ถึงแม้จะรุมยังไงก็เอาแบทแมนไม่ลง แบทแมนต่อยไดอาน่าไปหนึ่งที และบีบลูกตุ้มของฮอกเกิลแหลกเลย ไดอาน่าเนี่ยยังไม่ยอม เธอกลับมาลงสนามอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้เนี่ยแบทแมนก็ต่อยเธอกระเด็นไปไกลกว่าเดิมอีก แล้วเขาก็เริ่มแผนการเล่นงาน Justice League ทุกคน เขาใช้ตาเลเซอร์ยิงไปที่หัวของเรดทอร์นาโดเพื่อให้หยุดชะงัก ต่อยหน้ากากออกซิเจนของฮอกเกิลแตกทำให้จอห์นสจวตและไฟสตอร์มเนี่ยมาช่วยให้ออกซิเจนกับเธอ ฮีโร่ที่ยังสู้ได้ก็ต้องเปลี่ยนแผน หันมาคุยกับแบทแมนแทน พวกเขาแค่อยากให้แบทแมนเนี่ยหยุดก่อนก็เท่านั้น ไม่ได้คิดจะมาสู้กับแบทแมนเลย ซึ่งตอนนั้นแบทแมนก็ได้ยินเสียงแปลกๆ และเขาก็จำเสียงนั้นได้ นั่นคือเสียงพ่อแม่ของเขา แบทแมนเลยต้องบินลงไปดูที่โลกว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วที่นั่นเขาก็ได้เจอกับพ่อแม่ของเขาจริงๆ พวกเขาพูดว่าภูมิใจในตัวบรูซที่ทำดีเพื่อโลกมาขนาดนี้ เมื่อแบทแมนเห็นพ่อแม่ของเขาอีกครั้ง เขาก็เข้าไปกอดทั้งพ่อและแม่พร้อมกันเลย แล้วบอกว่าพ่อแม่ปลอดภัยแล้ว แต่ตอนนั้นน่ะร่างของพ่อแม่ของบรูซก็เริ่มหายไป บรูซได้แต่บอกว่าไม่อยู่กับผมก่อน อย่าทิ้งผมไป แล้วเขาก็ร้องไห้ออกมา แล้วก็มีชายคนหนึงมาบอกกับบรูซว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะ คนนั้นก็คือคลาร์กนั่นเอง เขามาคุยกับแบทแมนบอกว่าได้วิธีทำให้พลังของ Superman เนี่ยกลับมาหาเขาได้แล้ว แต่แบทแมนไม่ยอมและด่าคลาร์กไป ว่าอยากจะเป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนไม่ใช่เหรอ จะมาบ่นอยากได้พลังคืนทำไม พลังของ Superman เนี่ยมันสูญเปล่า เมื่ออยู่ในมือแก แกก็อยากจะเล่นบทการเป็นมนุษย์ก็เท่านั้น และไม่ยอมใช้พลังจนผู้คนต้องบาดเจ็บ พลังนี้เนี่ยมันต้องอยู่กับคนที่มีความมุ่งมั่น จนกว่าจะปราบภัยร้ายให้หมดได้ และแบทแมนก็ต่อยคลาร์กซะแว่นแตก แทงเข่าเข้าไปอีกทีหนึ่ง จากนั้นก็บีบเข็มกลัดทำลายมันทิ้งซะตรงนั้นเลย แถมยังบอกให้คลาร์กเนี่ยกลับบ้านไปอยู่กับเมียซะ ตอนนั้นเองเนี่ยคลาร์กก็ให้สัญญาณ Zatanna ก็โผล่มาเข้าข้างหลังแบทแมน เธอมีเข็มกลัดอันจริงอยู่ เธอได้ใช้มันกับแบทแมน และก็ทำลายคำสาปที่แบทแมนมีอยู่ได้สำเร็จ สุดท้ายเนี่ยแบทแมนก็คืนสติ และ Superman ก็ได้พลังกลับคืนมา เมื่อเรื่องจบแบทแมนและ Superman ก็ต้องไปเก็บซากที่แบทแมนเนี่ยอาละวาดไว้บนดวงจันทร์ แบทแมนได้กล่าวชม Superman ว่าคิดถูกมากๆที่ใช้สิ่งที่เป็นปมของแบทแมนเล่นงานแบทแมนเองได้ ถึงแม้พวกเขาจะกลับเป็นปกติแล้ว แต่ในใจลึกๆเนี่ยแบทแมนก็คิดถึงพลัง Superman และ Superman ก็คิดถึงการเป็นมนุษย์ธรรมดาอยู่ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องอยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด